สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์นะครับวันนี้จัดทอดมันกับผักดิบผักสดๆเลยมา กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ วันนี้เอาน้ำจิ้มไก่ไปก่อนนะครับเพราะว่า มันติดขัดเรื่องน้ำพริกนิดนึง น้ำจิ้มไก่กินกับผักก็อร่อย เดี๋ยวดูผมกินให้ดู ทอดมัน วันนี้เราอยากไป มองทอดมันให้มองผักเขาไว้ มองว่ามันจะหมดไหม หมดไม่หมดมันอยู่ที่ ใจเราเนี่ย อยู่ที่กระเพาะเราด้วย ถ้าไม่ไหวก็อย่าไปฝืนมัน คือตลาดมันไม่มีอะไรนะครับผมก็ จริงๆว่าจะ ทำน้ำพริกปลากระป๋องนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดให้ เดี๋ยวขอโซโล่ผักไปก่อนนะครับ อ๋อใช่ หอม ที่กัดครึ่งไม่ใช่อะไรมันมีน้อย เดี๋ยวผักมันจะหมดเดี๋ยวทอดมันจะหมดค่ะ กลิ่นหอมแล้วขึ้นจมูกแล้ว คลิปนี้ก็ถือว่าออร์แกนิกไปกินผักไปแล้วกันครับ ผมว่ามีสิทธิ์นะเนี่ยมีสิทธิ์หมดเลยล่ะ ไม่แน่ <coughs> ไม่แน่อาจต้องคดข้าวเพิ่ม อันนี้ไปตัดไม้ได้ครับ ผักชีใบเลื่อย เอาไปเอามาจะหมดแต่ข้าว ทอดมันก็ไม่หมดผักก็ไม่หมด ตายเลย FC ด่าตายเลยเนี่ย ไม่หมดไม่เป็นไรมันเก็บไว้ได้ อัปเดตสถานการณ์ทางบ้านกันหน่อยนะครับ บ้านใครน้ำท่วมแล้วมั่ง หรือว่าบ้านใครได้กินอึ่งแล้ว ไม่ใช่ บ้านใครยังได้กินอึ่งอยู่ หรือว่าบ้านใครแบบผมจับกินหมดแล้วพี่อะไรเงี้ย ในค่ายนี่ปกตินี่ฝนตกนี่เดินกันเต็มเลย หลังๆก็ น้อยลงไป ประชากรอื่นเริ่มเหลือน้อย กินผักเพลินๆไปครับ อันนี้มันเหมือนจะกินง่ายนะ แต่แม่งแป้งโคตรเยอะ กินแล้วอิ่ม ผมเริ่มถอดใจแล้วแม่งไม่หมดว่ะ คือมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง อีกชิ้นหนึ่งขออนุญาตแล้วกัน ไม่น่ารับปากเลย อันนี้ห่อผักดีกว่า ต้องพิเศษหน่อย หลายชั้นหลายชั้น นี่ ผักห่อทอดมัน ได้ยินไหมได้ยินเสียงเริ่มไหม แสดงว่า มันเริ่มอิ่มละ ไม่เป็นไรของพวกนี้มันเก็บไว้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยว EP หน้ารอติดตามดูว่าเป็นเมนูอะไรนะครับก็ EP หน้าไม่พลาดน่าจะเป็น น้ำพริกปลากระป๋องเดี๋ยวโชว์ฝีมือเลยนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ